สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆชาว FIFA Online 3ทุกคนนะ วันนี้ไม่ได้มาแจกแผนอะไรนะฮะ วันนี้มาเปิดคลาสนะผม ทีแรกเชลเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะ เห็นคนอื่นเขาได้แบบพันล้าน2,000 ล้านเนี่ย ผมไม่หวังขนาดนั้นครับ ผมหวังแค่ 100M ผมไม่โลภนะผมเป็นคนไม่โลภนะฮะ ผมเป็นคนไม่โลภแล้วคอยดูเอาแล้วกันนะครับ รับทั้งหมด นี่ครับ ได้มาทั้งหมด4ใบนะฮะ ใบแรกครับ มาดูกันเลยครับ ว่าจะได้อะไรไม่เสียเวลานะ ปึ๊บ ตัวนี้ใครดีนะฮะ ใบแรกมา ตัวนี้ขอสัก 20M 20 20 20 คืออะไรเนี่ย ครับ ไม่ถึงนะเป้าหมาย 20M ไม่ได้ฮะ เอาไว้ที่2ไหมครับ ไป ใบที่2ลุยเลย ใคร โอ้โห โคตรเหี้ยเลยนะ เป้าหมาย 100M เราคงไม่ถึงนะ ใบหลักเราคือใบนี้นะ ใบตัวโยงเรา มาดูกันเลยนะ 1 2 3โรเบโต คาร์ลอส ชึบ ใครวะ โอ้ ไม่ได้ 100M ไม่ถึงนะ ไม่ถึงแน่เลยนะวันนี้ 100M ไปต่อไป เริ่ม ขอแสงม่วงหน่อยดิ เหี้ยแล้วไงครับ ไม่ถึง 100M นะ โอ้โห เป้าหมายผิดพลาดนะ โอเคครับงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบใจสามารถกดไลค์ได้นะ กดแชร์นะ แต่ตอนนี้เจ๊ง ไอ้ไม่เจ๊งนะ ถือว่าเป็นของฟรีไปนะ โอเคครับ บ๊ายบายนะทุกคน ฝันดีครับ